อังเปาพ่อมีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่แล้วลูกอยากรู้ไหมมันคืออะไร
อยากรู้ครับ
มาดูกัน นี่เลยน้องอยู่นี่
ไหน นั่นนะ
ใช่นี่
เหว
ตัวนี้เป็น Iguana Albino นะลูกนะ ตัวเมียเพศเมียอายุประมาณ 3-4 เดือนนี่แหละ นี่ไง
โอ้ย
น่ารักไหม
ตุ๊กแก ตุ๊กแก
เพราะว่าเรามีเจ้าเหลืองใช่ไหมเจ้าเหลืองเราเนี่ยอายุ6 เดือนและเป็นตัวผู้ พ่อก็เลยหาแฟนให้เจ้าเหลืองนี่แหละแฟนเจ้าเหลืองน่ารักไหมเหลืองเหมือนกันเลยอุ้ยกระโดดด้วย นี่มาลูก
มันบู เลยอ่ะ
ฮะ
มันบูเลย
นี่ไง น่ารักไหม ค่อยๆจับนะ จึงเป็นเบบียังตัวเล็กอยู่เป็นลูกอีกัวน่าอยู่
ตุ๊กแก ตุ๊กแก ตุ๊กแก
ใช่ลูกมา น่ารักจังเลย
หางยาวจังเหมือนเหลืองเลย
ใช่ใช่หางยาวสวยตัวนี้ไม่มีตำหนิเลยลูกหางสวย
เหลืองเหลือส้มเนี่ย เหลืองเหลือส้มเนี่ยปกติเราไม่เคยซื้อซ้ำกัน
แล้วก็มี สีแดงติดกระโดงนิดหน่อย
ไหน
นี่ไงเห็นไหมสีแดงติดกระโดง
<laughs>
ตัวนี้สวยมากเลยนี่เราได้มาป่ะเดี๋ยวเราไปเลี้ยงกันนะลูกนะป่ะ วันนี้นะครับผมได้ลูก Iguana Albino มาตัวหนึ่งนะครับอายุประมาณ 3-4 เดือน ผมก็เลยจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการเลี้ยงอนุบาลลูกอีกัวน่านะครับเอาแบบเลี้ยงแบบง่ายๆเลยนะครับ อันดับแรกเนี่ยวัสดุที่เราใช้เนี่ยผมจะใช้เป็นตัวนี้นะครับเลี้ยง ผมว่ากล่องพลาสติกเนี่ยที่มาเจาะรูแล้วก็ขึงด้วยตะข่ายพลาสติกแบบเนี้ยใช้เลี้ยงอีกัวน่าดีที่สุด แต่บางคนเนี่ย อาจจะบอกว่ามีตู้ปลาเก่าใช้ตู้ปลาเก่าเลี้ยงได้ไหม เดี๋ยววันนี้ผมจะลอง เอาตู้ปลาเก่าเนี่ย มาลองทำดูนะครับว่าเวลาใช้ตู้ปลาเก่าเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วข้อดีข้อเสียของตู้ปลาเนี่ยคืออะไร นี่นะครับตู้ปลาเก่า อันดับแรกเลยเนี่ย พอเราได้มาปุ๊บ เราต้องหาวัสดุปูพื้นผมจะใช้เป็นกระดาษนะครับใช้กระดาษปูพื้นง่ายดี ก็เปลี่ยนทุกวันทิ้งทุกวัน บางคนเนี่ยวัสดุปูพื้นเนี่ยใช้เป็นพวกขี้เลื่อย ผมไม่แนะนำนะครับเพราะบางที น้องเนี่ยแลบลิ้นออกมาหรือขี้เลื่อยเนี่ย มันจะเข้าปากเข้าท้องพวกนี้มันย่อยยากนะครับ เดี๋ยวอีกัวน่าจะมีปัญหาได้ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากครับ พอมีตู้ปุ๊บ แล้วก็มีกิ่งไม้ ให้น้องไปเกาะเล่นหน่อย พอใส่กิ่งไม้ปุ๊บแล้วก็แค่ถ้วยอาหาร แล้วก็ถ้วยใส่น้ำ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาเจ้าตัวเนี้ยไปตากแดดก่อนนะครับ นี่นะครับผมเอาอีกัวน่ามาตากแดดแล้วนะครับ ผมจะอาศัยแดดเช้านะครับเป็นหลักช่วง 7 โมงถึง 8 โมงครับ จะตากเวลา 20 นาที อย่าตากแดดนานนะครับ เพราะถ้าตากแดดนานเนี่ย น้องก็จะเป็น heat stroke และแห้งและตายได้สังเกตได้ครับถ้าน้องร้อนเนี่ยน้องจะอ้าปากถ้าอ้าปากเนี่ยต้องรีบเก็บเข้าทันทีนะครับ แล้วตอนตากแดดเนี่ยอย่าลืมถ้วยน้ำนะครับถ้วยน้ำมันสำคัญมากนะครับ อาหารหลักของอีกัวน่านะครับจะเป็นผักบุ้งนะครับวันนี้ผมจะเก็บผักบุ้งอีกัวน่ากินนะครับ อีกัวน่าตัวเล็กเนี่ยผมจะให้ทานวันละ2มื้อนะครับ เช้ากับเย็นนะครับอีกัวน่าตัวเล็ก พอดีที่บ้านผมมันมีดอกอัญชันด้วยเดี๋ยวผมจะเก็บดอกอัญชันไปให้อีกัวน่ากินด้วยนะครับ พอตากแดดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะไปเตรียมอาหารให้น้องกันนะครับอาหารหลักเนี่ยผมจะใช้เป็นผักบุ้ง พอเราได้มาปุ๊บเนี่ยเราก็มาซอยให้มันเล็กๆก่อนเพราะถ้าชิ้นใหญ่เนี่ยอีกัวน่ามันจะกินยากและกินได้น้อยถ้าเราซอยเนี่ยอีกัวน่าจะกินได้เยอะ ได้แล้วนะครับอาหารอีกัวน่าเดี๋ยวก็ใส่ให้น้องกินเลย บางคนเนี่ยก็ใช้กรงนกนะครับเลี้ยงผมก็ใช้เหมือนกันนะครับแต่กรงนกเนี่ยมีข้อเสียอยู่2อย่างนะครับ อันแรกเนี่ยซี่มันนะครับตรงเนี้ยซี่มันห่างถ้าอีกัวน่าเนี่ยเอาหัวมุดออกมาได้เนี่ย หลุดเลยนะครับของผมมันหลุดไปหลายตัวแล้ว ของผมเนี่ยจะใช้เป็นตะแกรงสีเขียวนี่ครับตะข่ายสีเขียวแบบเนี้ย หุ้มรอบกรงเลยครับ ปลอดภัยครับแบบนี้ อีกปัญหาหนึ่งนะครับของอีกัวน่าที่เลี้ยงในกรงนกนะครับคือมันน่ะชอบวิ่งชนกรงเห็นไหมครับนี่เป็นนี้เป็นตัวอย่าง นะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีแก้ปัญหานะครับว่าทำยังไง นะครับอีกัวน่าวิ่งชนกรงหน้าแหกเลยครับ ปัญหานี้จะเจอกันบ่อยมากสำหรับการเลี้ยงอีกัวน่าโดยใช้กรงนกนะครับเดี๋ยวผมจะมาปฐมพยาบาลขั้นต้นก่อนนะครับ ผมก็จะใช้เบตาดีนนะครับในการทาแผล นี่นะครับเบตาดีนที่ผมใช้ นี่คือสภาพหลังที่ทายาแล้ว หน้าเวอะเลยครับ ตัวนี้เป็นบูนะครับ จะซนและดื้อมากเลย ยังไม่เชื่องนะครับไม่ยอมให้จับนะครับตัวนี้ จะมีแผลเป็นประจำครับตัวนี้ ปัญหาอีกัวน่าชนกรงนะครับผมจะใช้ฟิวเจอร์บอร์ดนะครับในการแก้ปัญหานี้ ครับนี่ครับได้มาแล้วนะครับฟิวเจอร์บอร์ดเดี๋ยวเราไปแก้ปัญหานี้กันครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราเอาฟิวเจอร์บอร์ดที่เราตัดมาเนี่ยใส่ไปในกรงเลยนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ เดี๋ยวต้องจับเจ้าเหลืองมาว่ายน้ำเล่นสักหน่อย
เดี๋ยวเปาขอตัวไปเล่นอีกัวน่าตัวใหม่ของเปาก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย